ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ อยู่กับช่อง เจอาร์ สุริยา Channel นะครับ วันนี้กะ มื้อนี้วันนี้กะว่าซั่นมื้อนี้กะพาพี่น้องนะครับ มาไหว้พระธาตุพนมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่บ้าน อยู่บ้านของอ่า คุณแม่นะครับ คุณแม่โอเล่นะครับ ผู้ที่เพิ่นเป็น ผู้จัดการของวง อ่าพรนิมิตมงคล มงคลศิลป์หรือ อ่าเอียงก็ สิทธินาถมงคลชัยนะครับ เป็นวงเดียวกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างหลังเจอานะคืออันวัดพระธาตุพนมนะครับ เลยจากบ้านหลังนี้ไปประมาณ ฮอดห้าร้อยเมตรบ่นี่ก็เป็นวัดวัดพระธาตุพนมนะครับมื้อนี้ก็เจอาก็เลย ตื่นนอนแล้วนะครับ ก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วนะครับ ก็จะไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะเข้าไปไหว้องค์พระธาตุแล้วก็จะกลับสกลนครนะครับ เพราะว่าก็มีภารกิจเนาะมื้ออื่นก็มีงานนะครับมื้ออื่นมีงานรำพี่น้องครับ ก็เลยมาขอพรขอ ขอพรขอ อะไรหลายๆอย่างนะครับ จากองค์พระธาตุเพราะว่า ทุกๆปี เดี๋ยวอาก็มานะครับ แล้วก็ คือ เจ้าของก็มาเป็นมาฝากตัวเป็นลูกพระธาตุพร้อมนะครับ ก็เลย ต้องมานะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ อันที่ว่าถ่ายคลิปเมื่อวานอันอยู่อั่นพังโคนก็บ่แม่นว่าอันว่าหยังได้ถ่ายแล้วปั๊บก็ ก็เลยตัดสินใจมาคันคันสิมามื้อนี้ ก็มื้ออื่นมัน เราก็สิอยู่ต่ออีกมื้ออื่นมันก็ว่างานมื้ออื่นมันเป็นงานงานช่วงช่วงบ่าย มันก็สิช้ามันก็เพื่อมันสิฮอดนะเพราะว่ามันมันอยู่ไกลอยู่นะครับจากจากพรุ่งนี้งานเช้านะครับ ก็เลยตัดสินใจมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มานอนนี่แล้วก็จะจะไหว้แล้วก็จะกลับแล้วนะครับแล้วก็ สิเลิกไปพังโคนเอาชุดไปให้ร้านชุดเพิ่นเพิ่นเอาชุดเข้านะครับจะได้กับฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจ อาร์ สุริยา Channel ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปไหว้องค์พระธาตุนะครับหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วพี่น้องเนาะนะครับจังใดก็ ฝากพี่น้องอีกหนึ่งคลิปด้วยแล้วกันนะครับ พ้อกันในวัดพระธาตุพนมครับพี่น้องครับอันนี้ก็มาร้านข้าวเปียกเอ่อเส้นป้ายแดงนะครับของธาตุพนมเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากพี่น้องครับแซ่บแซ่บเดี๋ยวสิบอกให้ นะครับแนะนำพี่น้องเลยนะครับถ้ามาธาตุพนมก็ มาเลยนะครับอยู่ตรงทางของวัดธาตุพนม เลี้ยวขวา ตรงมาเรื่อยๆก็สิเห็นเลยครับพี่น้องเนี่ยครับร้านนี้ นะครับข้าวเปียกเส้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวทาเบิงทาเบิงตอนนี้เราสั่งแล้วตอนนี้รอรอรอเขามาเสิร์ฟนะครับ มาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังปรุงนะครับ ข้าวเปียกเส้นป้ายแดงเป็น ข้าวเปียกขึ้นชื่อของ ธาตุพนมนะครับร้านนี้ บอกบอกไก่จากเอาคือใส่น้ำตาลหลายแท้ เสียดายเนาะแคบหมูหมดเนาะ ปาดขนาดว่ามาเร็วเลยนี่แคบหมูคือหมดไวปกติเราคือเหลือหลายอยู่อะ อืม นี่ไข่แบบยั่วๆเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เอาขึ้นมาใส่แมนดีๆ เราถึงวัดธาตุพนมแล้วนะครับถูกพระธาตุพนมข้างหลังครับพี่น้องครับตอนนี้เข้ากับสิไปไหว้พระธาตุแต่ว่าเราก็ต้องมี ใบ ฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะครับแล้วก็ ผู้ใดที่มีหมอพร้อมสิเนี้ยพี่น้องกะ ก็มันก็ต้องแบบ ผู้ใดที่มีหมอพร้อมก็ต้องแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็ให้แบบเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายสาธารณสุขของอำเภอธาตุพนมนะครับตรวจเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปไหว้องค์พระธาตุนะครับพี่น้องครับตอนนี้เขาจอดรถแล้วข้างหลังปกตินะทุกๆปีถ้าไม่มีโรค โควิดนะครับกับร้านค้าก็สิเต็มเลย วันนี้ก็มากับนะครับผจกนะครับผู้จัดการครับบิ๊กไบค์ นะครับคุณบิ๊กไบค์นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระธาตุครับพี่น้องเข้าไปข้างในไปไหว้พระธาตุโอ้ย
ขับเร็วพะโล้เนาะ
คือขับเร็วแท้
ย้านแต่บ่ได้แซง
เอา ล่าสุดถึก พจกด่าแล้วรถ มันที่จริงมันก็เป็นถนนถนนที่เขาเดินนะครับแต่ว่าทำไมรถถึงขับเร็วมากก็งงก็งงเหมือนกันนะครับ เออเดี๋ยวเจ้าแนวไปไหว้พระธาตุก่อนพี่น้องครับมาเฮ็ดบุญมานี่ งดการแบบ โมโห เข้าข้างใน สวยจัง ก็ซื้อไว้แล้ว ออกมาหลอกมัว ตอนนี้เราก็ถึงพระธาตุแล้วนะคะ ก็จะเป็นจุดคัดกรองพี่น้องครับเป็นจุดคัดกรองเด้อ แล้วก็เราต้อง มีใบต้องมีอะไร
ปังมาก
ต้องมีใบแล้วก็ต้องมี หมอพร้อมนะครับ ข้างหน้าตัวไหนครับ นี่เราต้องแบบนี่ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ลงทุกคนไหมครับ อ๋อครับ มาตรการนะครับเราต้องทำตามมาตรการนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปถึงข้างในเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ได้เตรียมในรอบไปให้พ่อพี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึงนะครับยิบเลยครับเด้อดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยของทางวัดนะครับเด้อจัด
ซื้อลอตเตอรี่
ขึ้นมาเพื่อจะให้พ่อพี่น้อง
อยากซื้อลอตเตอรี่ ของว่าจังซื้อ
ได้ให้ไปเขาไปกราบไปไหว้สักการะบูชานะครับเด้อ
เอายัง เอาเรามาอยู่
อ่ะ
แม่น
ถ้าเกิด
ติดตามเราไปเหมือนเรานั่นเอง และในโอกาสนี้ก็มีคุณเตรียม ทำบุญแสน พร้อมครอบครัวจากบ้านหนองไหล จังหวัดขอนแก่นพร้อมกุลบุตรกุลธิดาลูกๆและหลานจากจังหวัดขอนแก่นมาถวายจิตมาถวายใจบริจาค เพื่อเป็นพุทธบูชา ต่อองค์พระบรมธาตุ
ไม่จ่ายเลย
เป็นค่าน้ำเป็นค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพล และเป็นการเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท ซึ่งทางวัด พระธาตุพนมได้น้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณขออนุโมทนาเป็นชื่อนามสกุลจังหวัด
ออกแล้วก็แล้วก็บูชาดอกไม้ครับพี่น้องแล้วก็ก็ติดสติกเกอร์
จำนวนเงิน
จะติดสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ
วัดก็แก่
อาจจะเสียงดังนะครับ อาจจะไม่ได้ยินครับนะพี่น้องเนาะ
เรารับ ได้การบริการของวัดพระธาตุพนม
พระธาตุก่อน จะไปไหว้องค์พระธาตุพนมขอพรก่อนนะครับแล้ว
ดอกไม้ธูปเทียนมีให้
แล้วค่อยจะไปหลายๆจุดนะครับของวัดนะครับเดี๋ยวไปข้างใน
ดอกไม้ธูปเทียนมีบริการ บริการทุก
ข้างในองค์พระธาตุก่อนพี่น้องครับ
ทางเข้า วัด ไม่ว่าจะเป็นด้านเหนือด้านใต้ พระบูชาเสียค่าหัว ให้พระธาตุพนมปกปักรักษา เทวดาปกป้องคุ้มครองเป็นจำนวนเงิน สองร้อยบาท คุณสุภาสิริปัญญา เป็นชัยนา ชาจากจังหวัดขอนแก่น พร้อมครอบครัว มาที่เข้าหัวองค์พระบรมธาตุเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท คุณไพกาลวัน พร้อมครอบครัว จากจังหวัดกาฬสินธุ์ มาที่เข้าหัวองค์พระบรมธาตุหนึ่งร้อยบาท คุณทองคูณจำลอง พร้อมครอบครัว คนละธิดาลูกหลานเข้าวัด
ใช่คิดบอก
เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท คุณทองสม
ตอนนี้ก็เราก็
พร้อมครอบครัว
เดินวนรอบพระธาตุนะครับพี่น้อง
ลูกหลาน
สามรอบแล้วก็มาไหว้ขอพรแล้วก็
มาที่เข้าหัวองค์พระบรมธาตุ
ตอนนี้เราจะออกไปข้างนอกนะครับ
หนึ่งร้อยบาทคุณแม่น้อยดวงจันทร์
จะได้อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของ เจ อาร์ สุริยา
คุณไทยศรี
Channel ด้วยแล้วกันนะครับ
พร้อมครอบครัวบริจาค
ตอนนี้หลังที่เราจะเข้าไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับ
บำรุงพระธาตุและเสียค่าหัว
พี่น้องครับก็
เป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
จะอาจะพาพี่น้องขึ้นไปไหว้ไปไหว้ตรงองค์หน้าองค์พระธาตุนะครับจะมี
ซึ่งทางวัด พระธาตุพนมได้น้อม
ก็จะมีพระ
รับไว้แล้วด้วยความขอบคุณขออนุโมทนา
พระประธานนะครับเป็นปูนาคปกนะครับ
ก็ขออาราธนาคุณพระพุทธ
ก็เลยสิพาพี่น้องขึ้นไปไหว้ไปไหว้ตอนนั้นก่อนนะครับ
คุณพระธรรม
ขออภัยนะเสียงอาจจะค่อยนะครับเพราะว่ามันว่าสู่เครื่องเสียงเพิ่น
คุณพระสงฆ์ พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ
<laughs> เพราะว่ามันอยู่อัน
สังขานุภาพ
อ่าอยู่อยู่ข้างหน้าของเพิ่นเลยครับพี่น้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำองค์พระธาตุพนม
เดี๋ยวเจอาจะพาพี่น้องขึ้นไปไหว้ไหว้พระ
ตลอดทั้งเทวาอารักษ์ ผู้มีฤทธาศักดาเดช
อีกจุดหนึ่งนะครับ
ผู้มีอิทธิฤทธิบารมีผู้มีหูแก้วตา
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ไหว้แล้วแล้วนะครับไหว้องค์พระธาตุเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สุขหูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่อง YouTube เจ อาร์ สุริยา Channel น้ำเนยกันแล้วกันครับพี่น้องแล้วก็ฝากแฟนเพจ เจ อาร์ สุริยาแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ อ่า อยากเข้าไปเบิ่งอ่า คิวงานการแสดงภาพการแสดงแล้วก็ คลิป นะครับ การแสดงทุกๆคลิปนะครับ อยู่ในแฟนเพจแล้วก็อยู่ในช่อง YouTube นะครับฝากพี่น้องด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตองพี่น้องเอาไว้สนิทกันแล้วกันครับ เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องครับ